สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ครั้งนี้นะครับกลับมาที่ซีรีส์ของหนังสือ Conversation with God Book โฟร์ หรือสนทนากับพระเจ้าเล่มที่ สี่ หนังสือเล่มนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่ายังไม่มีการแปลและวางจำหน่ายในเมืองไทย การแปลของผมเป็นการนำมาจากภาษาอังกฤษนะครับ เอาละครับ ครั้งนี้กลับมาที่บทที่ สิบห้า ผมไม่ได้วางแผนเพื่อให้บทสนทนาออกมาในแบบนี้เลยครับ ผมสังเกตว่ามันกำลังพาไปอยู่ในจุดที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ ผมไม่อยากเลื่อนการสำรวจรายการที่เหลือของท่านออกไป แต่มันสุดยอดเกินกว่าที่จะปล่อยผ่าน เอาละครับ งั้นเรามาคุยกันสั้นๆนะครับ โอเค เห็นได้ชัดว่าสิ่งที่ฉันกำลังจะเล่าต่อไปนี้ คงกินเนื้อที่ของหนังสือเธอจนหมดเล่มเลยล่ะนะ ต่อไปคือวิชา Metaphysics หนึ่งศูนย์หนึ่ง คอร์สเร่งรัดเพื่อสัจธรรมขั้นสูงสุด ที่เราเพิ่งพูดกันเมื่อครู่ ทุกธาตุแห่งชีวิตบรรจุสิ่งที่เรียกว่าสติปัญญา หรือกระบวนการรอบรู้ที่เป็นไปตามธรรมชาติ ความรอบรู้จะทำให้ธาตุมีศักยภาพสูงสุด ดังที่ทุกธาตุนั้นเต็มไปด้วยภูมิปัญญาของพระเจ้า ตามธรรมชาติในทุกอนูของธาตุ ที่จริงแล้วคงไม่ถูกต้องนักที่จะพูดว่าตัวธาตุเองนั้นเป็นสติปัญญาในรูปแบบของอนุภาค ดังนั้นธาตุแห่งชีวิตลึกลงไปจนถึงหน่วยโมเลกุลย่อยอันเล็กจ้อยที่สุด คือจิตขนาดเล็กแห่งพระเจ้านั่นเอง ตามความสามารถเชิงกวีของเธอ ก็คงจะเป็นเช่นที่ว่า และฉันไม่มีข้อโต้แย้งใดๆในเรื่องนี้ มาต่อกันนะ เมื่อธาตุอันมีแก่นสารสำคัญ ได้ดึงดูดซึ่งกันและกันตามแง่มุมที่เข้ากันได้ หรือเป็นลักษณะที่ภาษามนุษย์เรียกว่าการทำงานตามปกติ พวกมันทั้งหมดได้ทำบางสิ่ง ซึ่งอันที่จริงก็เหมือนเหมือนกันทั้งหมดนั่นล่ะ พวกมันทำงานไม่หยุด เคลื่อนที่ตลอดเวลา สั่นไหวอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ใช่โดยปราศจากเป้าหมาย เป้าหมายที่ว่ามีเพียงอย่างเดียวนั่นคือการเป็น พวกมันรู้ดีว่าชีวิตคือการเคลื่อนที่ หากการเคลื่อนที่หยุดลงไปแล้วล่ะก็ สิ่งมีชีวิตก็ไม่อาจที่จะดำรงอยู่ต่อไปได้ ชีวิตเท่ากับการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่เท่ากับชีวิต ใช่แล้ว แล้วก็อย่างที่ธาตุทั้งหมดต้องการ ตัวของมันเองยังไม่ใช่สสาร แต่ละธาตุเชิงเดี่ยวเหล่านี้ยังไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชังในการแปลงตัวเองให้เป็นสสาร มันเป็นแค่ความปรารถนาในการดำรงอยู่ มันเลือกที่จะเป็นบางสิ่ง ต่อไปก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการเรียงตัวอันเป็นผลมาจากการกระทำร่วมกัน ไปตามสิ่งที่เธอปรารถนา ซึ่งถูกสร้างจากอิทธิพลของพลังงานที่มีมากกว่าธาตุเชิงเดี่ยวอื่นๆ เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นในทุกแง่มุมของธรรมชาติ ยิ่งมีพลังมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดึงธาตุขนาดเล็กๆ ภายในพื้นที่ของการตกกระทบให้มารวมตัวกัน ดังนั้นทุกธาตุภายในพื้นที่ที่ถูกตกกระทบ จะเรียงตัวกันตามพลังงานที่ใหญ่กว่า ซึ่งดึงมันเข้ามานั่นเอง ไม่เคยมีใครบอกผมแบบนี้มาก่อน ทำไมเรื่องนี้ถึงไม่ถูกอธิบายให้ง่ายๆสำหรับพวกเด็กๆบ้างเลยล่ะครับ ก็อธิบายได้นะ และในหมู่ของสิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ในระดับสูงก็ทำกันอยู่ เรื่องเหล่านี้ได้รับการแบ่งปันให้แก่ทุกชีวิตที่อุบัติขึ้น ทุกคนจะได้รับการบอกกล่าวเกี่ยวกับความเป็นหนึ่งเดียวและวงจรของชีวิต ดังนั้นหากเธอเป็นดั่งสิ่งมีชีวิตที่สร้างสรรค์ทุกธาตุของชีวิตแล้วล่ะก็ เลื่อยลงไปจนถึงอนุภาคที่เล็กที่สุด ให้เกิดการเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่จำเพาะเจาะจง เธอจำต้องเรียงตัวด้วยการใช้พลังที่รวมกันในทิศทางที่จำเพาะเจาะจงซึ่งกันและกัน และความคิดคือพลังงานที่ว่านั่นเอง แล้วใครที่เป็นคนสร้างจุดศูนย์รวมเหล่านี้ล่ะครับ เราสามารถสร้างพลังได้ยังไง หมายถึงความคิดที่มีทิศทางจำเพาะเจาะจงนั่นล่ะครับ ด้วยแรงปรารถนายังไงล่ะ แรงปรารถนานั้นมีอยู่ในวิญญาณ มันคือวิญญาณที่ถูกจำกัดด้วยคำเพียงคำเดียว วิญญาณคือการแสดงออกตามสิ่งที่พระเจ้าปรารถนา สิ่งนั้นเป็นประสบการณ์ด้วยตัวมันเอง แรงปรารถนาคือผู้สร้างเจตนารมณ์ เจตนารมณ์คือผู้สร้างความคิด แล้วความคิดก็สร้างการกระทำ ต่อมาการกระทำก็สร้างผลลัพธ์ แต่ไม่ใช่ว่าทุกความคิดได้ถูกสร้างจากเจตนารมณ์ที่เกิดจากแรงปรารถนาของวิญญาณหรอกนะ ความคิดน่ะ มันมีจิตของมันเอง มันมีพลังกระตุ้นที่ผลิตความคิดมาจากตัวของแรงปรารถนาเองได้ด้วย สิ่งเหล่านี้จะผลิตการกระทำที่หลากหลาย ซึ่งจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่แตกต่างกว่าที่วิญญาณเคยคิดฝัน ความจริง วิญญาณจะวางผลลัพธ์ที่มันต้องการไว้ภายในจิตใจของเธอ แต่ร่างกายของเธอก็อาจทำให้เกิดการหลงทางไปได้บ้าง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนที่เธอคิดว่าตัวเองคือร่างกาย ซึ่งตรงข้ามกับการรับรู้ที่ว่าตัวเองคือวิญญาณ พวกเราส่วนใหญ่ได้แต่หวังว่าตัวเองจะมีวิญญาณหรือเชื่อว่าตัวเองมีวิญญาณบ้าง แต่ก็ไม่ค่อยแน่ใจกันเท่าไหร่นัก แต่เราแน่ใจว่าตัวเองมีร่างกาย ดังนั้นเราส่วนใหญ่ก็เลยคิดไปทั้งอย่างนั้น ต้องบอกว่าเธอเอ่ยได้งดงามอีกครั้ง นี่คือการช่วยต่อจิ๊กซอว์ให้เป็นภาพที่สมบูรณ์ เอาละทุกๆธาตุของแก่นสารอันเป็นสาระสำคัญ ทุกวิญญาณแต่ละดวง ไปจนถึงทุกพลังงานในร่างกายและในจักรวาล ต่างเต็มไปด้วยแรงปรารถนา ซึ่งคือรูปแบบจำเพาะหรือการแสดงออกของพลังงานในสัดส่วนที่เกี่ยวข้องกับขนาดด้วย ธาตุที่เล็กที่สุดก็มีแรงปรารถนาที่เล็กที่สุด ส่วนธาตุที่มีขนาดใหญ่กว่า คือการถูกดึงมารวมตัวกันของธาตุที่ขนาดเล็กกว่า เชื่อมต่อและสร้างแรงปรารถนาที่ใหญ่ขึ้น ปริมาณของแรงปรารถนาที่อุบัติขึ้นภายในธาตุแห่งชีวิตจะถูกพบว่าสัมพันธ์กับขนาดของเธอ เธอสามารถอนุมานได้ว่าแรงปรารถนาคือปลั๊กที่เสียบเข้าไปในเครื่องจักรแห่งชีวิต หากเราเรียกพระเจ้าว่าเป็นทุกสิ่ง นั่นทำให้แรงปรารถนาของพระเจ้านั้น ยิ่งใหญ่กว่าแรงปรารถนาทั้งมวลเลยเหรอครับ ถูกแล้ว พูดได้กระจ่างมากๆอีกครั้ง และแรงปรารถนาของพระเจ้าที่มีต่อสิ่งมีชีวิตผู้มีอารมณ์ความรู้สึก คือทุกธาตุแห่งชีวิตที่มีขนาดใหญ่และซับซ้อน หรือละเอียดเพียงพอที่จะสะท้อนเรื่องของการตื่นรู้ได้ด้วยตัวเอง ทั้งมีความสามารถในการสร้างความจริงเฉพาะตนด้วยการใช้เจตจำนงเสรีหรือทางเลือกแห่งจิตอีกด้วย นี่คือวิธีการแปรรูปของธาตุแห่งชีวิตพื้นฐาน แก่นกลางอันเป็นสาระสำคัญของอนุภาคเชิงเดี่ยว จะไม่เลือกว่าจะรวมตัวกันตามอำเภอใจ วิญญาณของเธอซึ่งเป็นการรวมตัวกันของอนุภาคดังกล่าว มีเจตนารมณ์ วิญญาณเป็นการปรากฏรูปในพื้นที่ในถิ่นฐานจากเจตนารมณ์ของพระเจ้า เพื่อใช้แสดงพลังอันยิ่งใหญ่ในทุกขณะ ที่สิ่งมีชีวิตอันมีอารมณ์ความรู้สึกให้คำจำกัดความ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีอิสระในการสร้างสรรค์อะไรก็ได้ที่พวกเขาเลือก มันคือการแสดงพลังแห่งพระเจ้าอันยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าจะเรียกอีกอย่างก็คือ เธอทั้งผองล้วนมีเจตจำนงเสรี หรือ free will เธอคงจำได้ว่าฉันเคยพูดไว้ตั้งแต่บทสนทนาครั้งแรกๆ เรื่องเธอควรใช้ชีวิตอย่างไร พระเจ้าเองไม่ข้องเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เลย สิ่งที่ฉันปรารถนามีเพียงอย่างเดียว คือเธอจะมีพลังในการเลือกอย่างเต็มที่ ดังนั้นการแปลเปลี่ยนสสารอะไรก็ตามที่เธอส่งพลังงานอันบริสุทธิ์ไปหามัน ให้กลายรูปเป็นสิ่งที่สามารถสัมผัสได้นั้น ขึ้นอยู่กับตัวเธอเอง ทั้งปัจเจกและทั้งองค์รวม การที่จะฟังเสียงเหล่านี้ได้ เธอจำต้องฟังเสียงร่างกาย จิตใจ และวิญญาณของตัวเอง และนี่คือวิชา Metaphysics หนึ่งศูนย์หนึ่ง คอร์สเร่งรัดเพื่อสัจธรรมขั้นสูงสุด เอาละครับ จบบทที่ สิบห้า แล้วนะครับ อย่าลืมกลับมาติดตามบทที่ สิบหก ซึ่งเนื้อหาก็จะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ